ความหมายของเทอร์โมไดนามิกส์ เทอร์โมไดนามิกส์คือศาสตร์ที่ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างพลังงาน ความร้อน งาน และสมบัติของสสาร โดยเน้นการเปลี่ยนแปลงและการถ่ายโอนพลังงานจากรูปแบบหนึ่งไปสู่อีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งพูดง่ายๆก็คือ พลังงานจะไม่หายไปไหน แต่จะเปลี่ยนรูปหรือถ่ายโอนเสมอ ความสำคัญของเทอร์โมไดนามิกส์ 1. ด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยี ใช้ในการออกแบบเครื่องจักรและระบบพลังงานให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ 2. ด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม ช่วยให้ใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า และพัฒนาพลังงานทดแทน เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม 3. ด้านวิทยาศาสตร์และอุตสาหกรรม เป็นพื้นฐานของกระบวนการต่างๆ เช่น การกลั่นน้ำมัน การทำความเย็น และการผลิตในโรงงาน 4. ด้านชีวิตประจำวัน อธิบายปรากฏการณ์รอบตัว เช่น แอร์ ตู้เย็น หรือการที่เครื่องดื่มค่อยๆเย็นลง
หลักการพื้นฐานของเทอร์โมไดนามิกส์ กฎข้อศูนย์ ถ้าวัตถุ A อยู่ในสมดุลความร้อนกับวัตถุ B และวัตถุ B อยู่ในสมดุลความร้อนกับวัตถุ C วัตถุ A และวัตถุ C ก็จะอยู่ในสมดุลความร้อนด้วยเช่นกัน หลักนี้ทำให้เราสามารถนิยามอุณหภูมิได้ กฎข้อที่ 1 กฎการอนุรักษ์พลังงาน พลังงานไม่สามารถสร้างหรือทำลายได้ แต่สามารถเปลี่ยนรูปได้ กฎข้อที่ 2 กระบวนการทางธรรมชาติจะเกิดขึ้นในทิศทางที่เอนโทรปีของเอกภพเพิ่มขึ้น ความร้อนจะไหลจากวัตถุร้อนไปยังวัตถุที่เย็นเอง แต่จะไม่ไหลกลับเอง ไม่มีเครื่องจักรความร้อนใดที่สามารถเปลี่ยนความร้อนทั้งหมดให้กลายเป็นงานได้100%กฎข้อที่ 3 เมื่ออุณหภูมิของระบบเข้าใกล้ค่าศูนย์สัมบูรณ์ เอนโทรปีของระบบบริสุทธิ์จะเข้าใกล้ค่าคงที่เอง หมายถึงเราไม่สามารถทำให้วัตถุเป็นค่าศูนย์สัมบูรณ์ได้
การประยุกต์ใช้ กฎเทอร์โมไดนามิกคือ 1. เครื่องปรับอากาศหรือว่าแอร์ เครื่องปรับอากาศหรือว่าแอร์นั้น ไม่ได้สร้างความเย็นขึ้นมาเอง แต่ว่าเกิดจากการ ดูดความร้อนภายในห้องออกไปนอกห้อง ซึ่งตรงกับกฎเทอร์โมไดนามิก หลักการมี 1. การดูดความร้อน สารความเย็นระเหยที่คอยล์เย็น ระหว่างการระเหยจะดูดความร้อนออกจากอากาศในห้องทำให้เย็นลง 2. การอัดสารทำความเย็นในภาชนะก๊าซถูก คอมเพรสเซอร์อัดให้ความดันและอุณหภูมิ ซึ่งตรงกับกฎข้อที่ 1 เพราะ ใช้พลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงเป็นงานอัด 3. การคายความร้อน ก๊าซร้อนถูกส่งไปยังคอยล์ร้อน นอกรถหรือว่าอาคารนอกอาคาร ที่นี่สารความเย็นและ จะควบแน่นและปล่อยความร้อนออกสู่บรรยากาศ 4. การลดความดัน สารทำความเย็นไหลผ่านวาล์วขยาย ความดันลดลง อุณหภูมิลดลง เตรียมเข้าสู่ คอยล์เย็นอีกครั้งวนรอบใหม่
เครื่องปรับอากาศนะคะ เชื่อมกับกฎเทอร์โมไดนามิกค่ะ โดยกฎข้อที่ 1 การอนุรักษ์พลังงาน ความร้อนที่ถูกย้ายออกจากห้องจะบวกกับงานที่คอมเพรสเซอร์ใช้ จะได้เท่ากับความร้อนที่ปล่อยออกนอกห้องค่ะ ซึ่งจะสามารถอธิบายได้ว่าแอร์ไม่ได้สร้างความเย็น แต่เป็นการถ่ายโอนพลังงานความร้อนค่ะ และกฎข้อที่ 2 นะคะ ว่าเรื่องทิศทางของพลังงาน โดยปกติความร้อนจะไหลจากที่ร้อนไปที่เย็นค่ะ แต่เครื่องปรับอากาศทำตรงกันข้ามกัน จากในห้องที่เย็นกว่า แล้วก็จะออกไปสู่ภายนอกที่ร้อนกว่าค่ะ ดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องใช้งานจากคอมเพรสเซอร์ในการช่วยค่ะ
การประยุกต์ใช้เทอร์โมไดนามิกส์ เครื่องปรับอากาศ แอร์คอนดิชเนอร์ ประสิทธิภาพวัดด้วยค่า COP หรือ Coefficient of Performance เท่ากับความร้อนที่ดึงออกจากห้องหารด้วยงานไฟฟ้าที่ใช้ ซึ่งค่าจริงจะต่ำกว่าค่าขีดจำกัดทฤษฎี QL หารด้วย W เพราะมีการสูญเสีย เช่น friction การถ่ายเทความร้อนไม่สมบูรณ์ ส่งผลทำให้ยิ่งค่า COP สูง แอร์ยิ่งเย็น คุ้มไฟ ตัวอย่างการคำนวณ สมมุติ QL เท่ากับ 3.5 กิโลวัตต์ ค่า COP เท่ากับ 3.5 งานไฟฟ้า W เท่ากับ 1.0 กิโลวัตต์ ความร้อนที่ปล่อยออกนอกห้อง QH เท่ากับ 4.5 กิโลวัตต์ ถ้าเปิด 8 ชั่วโมงต่อวัน จะใช้ไฟ 8 กิโลวัตต์ชั่วโมง หรือประมาณ 32 บาทต่อวัน เครื่องปรับอากาศประยุกต์ใช้หลักการเทอร์โมไดนามิกส์โดย ย้ายความร้อนออกจากห้องผ่านวงจรอัดไอ อาศัยกฎข้อที่ 1 และกฎข้อที่ 2 และประสิทธิภาพวัดได้จากค่า COP หรือ Coefficient of Performance